สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายเตียวเลิกงานมา มาสิพามากินข้าวปุ้นเด้อจ้าเด้อ น้ำยาไก่ ขาไก่อันต้มมื้อนั้นมันเหลือ ก็เลยมาอันเฮ็ดน้ำยาแหมจ้า น้ำยาไก่ เดี๋ยวยายเตียวสิอันราดให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ จ้ะ มีลูกชิ้นพร้อม เห็นบ่จ้ะ เห็นหม้อน้ำยายายเตียวบ่นี่ เฮ็ดตั้งบักหลาย เอาไว้เพื่อเจ้าของเฮ็ดงาน แล้วก็เลยสิบ่มีเวลาเฮ็ดแหมจ้ะ นี่ มากินนำยายเตียวเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยก็ได้ มากินกับยายเตียวมื้อนี้ บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องหลายมื้อแล้ว คิดฮอดเนาะจ้ะเนาะ น้ำยาไก่แหมจ้ะ ไก่สองขา ต้มเปื่อยๆ แล้วก็มาตำเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้บ่แดงหลายดอก ย้านเผ็ด <laughs> มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน หม้อบักใหญ่เลยเด้จ้ะพุ้น เอาไว้ถ้าอันแช่แข็งไว้ ผักก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ มีนี่ผักกาดนี่ มีมะระนำหน่อยหนึ่งนี่ มาจ้ะ มา มา หิวหิว เลิกงานมาใหม่ๆ หิวหิว มาสั่วกับยายเตียว จานบักใหญ่ เฮ็ดจั่งใดสิกินเหลือ <laughs> จานบักใหญ่เด้อจ้ะเด้อเนี่ย น้ำยาตีนไก่ น้ำยาไก่ บ่มีตีนดอกมื้อนี้ มีตั้งแต่อันไก่ซื่อๆ แซ่บจ้ะ แซ่บ นัว นัวจ้ะ นัว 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 นัวปลาแดก ปลาแดกยายอัน เอามาให้มา ใส่ไปสองโต ใส่ต้มไปสองโตเด้อยายเด้อ นัวอยู่ ให้เบิ่งไมค์ก่อน นัวอยู่ยาย นัวอยู่ นัวอยู่ โอ้ย สิกินจั่งใดเนาะ สิเอามือหรือสิเอาช้อนดีเนาะนี่เนาะ <laughs> สิเอามือหรือสิเอาช้อนดีเนาะ เบิ่งว่า เส้นเหนียวดีดี จั่งซี้เลยจ้ะ ลูกชิ้นก็ยายเอามาให้มื้อนั้นล่ะนี่ ผักกาด ซดน้ำเนี่ย นัว แซ่บ แซ่บแบบบ้านเฮานี่ล่ะ เบิ่งน้ำมัน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่พ้อกันหลายมื้อ คิดฮอด <laughs> คิดฮอดคือเก่า บ่หวิดมือดอก มือมันจั่งค่อยแซ่บ มะระคือขมขม หิวจ้ะ <laughs> เลิกงานมา จักสิเฮ็ดหยังกิน คืออยากกินเส้นมาเนี่ย ลองปลาแดกยาย แซ่บนัวอยู่ ขอบคุณเด้อยาย นัวแบบบ้านๆ เฮา ปลาแดก ปลาแดกเพิ่นเฮ็ดเอง มันมีผักหลายมื้อ พ่อใหญ่ก็เฮ็ดงาน ใหญ่ก็เฮ็ดงาน มื้อวันเสาร์อาทิตย์ว่างหั้นบ่ได้ซื้อแหมจ้ะ บ่ได้ซื้อผัก ผักจะไม่เหลือ มะระ ขมขม แต่ว่ายายเตี้ยมักกิน ฝากขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ ครั้งนี้ยายเตี้ยยากนำงาน ย้ายมาอยู่นำพ่อใหญ่ แล้วบัดนี้ก็สมัครงานใหม่ ได้เฮ็ดงานของข้อมูลของหลวงเขาเจ้าแหมจ้ะ บัดนี้ก็เลยถ้าสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงาน ยามไปเฮ็ดงานก็บ่ได้เบิ่ง บ่ได้รับโทรศัพท์หยัง เพราะว่าเรากำลังฝึกงานอยู่ บ่อยากให้มีผลเสียแหมจ้ะ ตกงานอยู่นี่ช้อปปิ้ง มาอยู่นำพ่อใหญ่ก็ได้งานใหม่แล้วจ้ะ แซ่บพี่น้อง โดนๆ ได้กิน กินแต่มะระแล้วมึง มะระหน่วยหนึ่ง กินให้มันเบิดอยู่ เสียดายมัน หวานเป็นลม ขมเป็นยา หวานเป็นลม ขมเป็นยา บ่เผ็ดพอดีพอดี เผ็ดหลายก็กินยาก เผ็ดพอดีพอดี บ่ถึงกับเผ็ดหลาย หาปากหาคอหาคำ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน เงียบ ลูกชายพ่อใหญ่เขาเข้าห้องเขา เล่นเกมเขาอยู่พุ้นล่ะ ก๋วยเตี๋ยวฟ้า ตำปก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 เลย บ่ได้อัดคลิปให้เบิ่ง ปูนเส้นเหนียวดีดี ใบมะกรูดจากต้นสดๆ เลยเด้อนี่จ้ะ ปลูกเอง ต้นมะกรูดปลูกเอง ยำแต่บักพริกหน่วย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เด้อจ้า บายบาย พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ จ้า บายจ้า